ข่าวดีครับ ทำกายภาพบำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย ใช้สิทธิ์บัตรทองได้แล้ว แถมยังเพิ่มทางเลือกในการเข้ารับบริการได้มากขึ้น ไม่ต้องไปรอคิวนานๆที่โรงพยาบาลด้วย การทำกายภาพบำบัด หรือว่าการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะจะช่วยลดอาการปวด และก็ฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้กลับสู่ภาวะปกติ จนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ล่าสุดทางสปสช.ก็ได้จับมือกับคลินิกกายภาพบำบัด ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพกับผู้ป่วย 4 กลุ่มโรคได้แก่ กลุ่มผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง กลุ่มผู้ป่วยสมองได้รับบาดเจ็บ กลุ่มผู้ป่วยไขสันหลังได้รับบาดเจ็บที่ได้รับการรักษาจนเข้าสู่ภาวะคงที่ และกลุ่มผู้ป่วยภาวะกระดูกสะโพกหัก ซึ่งทั้ง 4 กลุ่มนี้ต้องเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ คุณหมอเขาบอกว่าหลังจากที่พ้นระยะวิกฤตเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเขาเรียกว่าช่วงเวลาทองของการรักษาหรือว่า Golden Period ช่วงเวลานี้แหละครับ ถ้าหากว่าร่างกายได้รับการบำบัดรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็จะมีโอกาสกลับสู่ภาวะปกติได้ครับ แต่ทีนี้เวลาที่เราไปหาหมอตามโรงพยาบาล ภาพที่เราพบเห็นนั่นก็คือ ผู้ป่วยที่มารอรับบริการเป็นจำนวนมาก แน่นขนาดแออัดไปด้วยหมู่มวลประชาชนนะครับทำให้เป็นอุปสรรคต่อผู้ที่มาเข้ารับบริการ ก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายผู้ป่วยได้นะครับ และอย่าลืมว่า 4 กลุ่มนี้เขาจะต้องเข้ารับการบำบัดรักษาฟื้นฟูอย่างต่อเนื่อง คือถ้าเดินทางไปโรงพยาบาลหลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ สปสช.เขาจึงได้เพิ่มทางเลือกให้กับผู้ป่วย 4 กลุ่มนี้ คือถ้าใครสะดวกเข้ารับบริการที่โรงพยาบาล ท่านสามารถไปที่โรงพยาบาล แล้วใช้สิทธิ์บัตรทองได้เลย ซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้ครอบคลุม แต่ถ้าบางท่านที่ไม่สะดวกเข้ารับบริการที่โรงพยาบาล ท่านสามารถเข้าไปรับบริการได้ที่คลินิกกายภาพบำบัด ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาเริ่มทำกันมาตั้งแต่ต้นปี 64 แล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีคลินิกกายภาพบำบัดเข้าร่วมเพียงแค่ 24 แห่งเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีคลินิกกายภาพบำบัดนะครับเข้าร่วมกับสปสช.ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 58 แห่งทั่วประเทศ ก็ทำให้ผู้ป่วย 4 กลุ่มโรคเนี่ยสามารถที่จะเข้ารับบริการได้สะดวกมากยิ่งขึ้น นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสปสช.ท่านบอกว่า การให้บริการในรูปแบบนี้ เป็นประโยชน์ทั้งกับทางโรงพยาบาล ซึ่งเป็นการลดภาระของเจ้าหน้าที่ลดความแออัดในโรงพยาบาล ยังเป็นประโยชน์กับตัวผู้ป่วยเองด้วยนะครับ เพราะว่าตัวผู้ป่วยเนี่ยสามารถมีทางเลือกในการเข้ารับบริการได้มากยิ่งขึ้น ก็คือไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว แต่ว่าท่านสามารถเข้ารับบริการที่คลินิกกายภาพบำบัดที่กระจายอยู่ทั่วประเทศได้อีกด้วย และล่าสุดทางสปสช.ก็ได้เชิญคลินิกกายภาพบำบัดทั่วประเทศอีก 800 แห่งมาเข้าร่วมกับโครงการบัตรทองของสปสช.ด้วย เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ประชาชนที่ต้องรับการทำกายภาพบำบัด 4 กลุ่มโรคที่มีสิทธิ์บัตรทอง ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคนเนี่ยวันนี้ท่านมีทางเลือกในการเข้ารับบริการ นอกจากทางโรงพยาบาลรัฐ ท่านสามารถเข้าไปรับบริการได้ที่คลินิกกายภาพบำบัดได้ด้วย ซึ่งคลินิกการทำกายภาพบำบัดที่ท่านจะเข้ารับบริการเนี่ยทางสปสช.เขาก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่าจะต้องเป็นคลินิกที่ได้รับมาตรฐานเดียวกันกับโรงพยาบาล ก็ทำให้การเข้ารับบริการนั้นสะดวกไม่แออัดแล้วก็ไม่ต้องไปรอคิวนานๆครับ มีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช. 1330 และทุกช่องทางออนไลน์ของสปสช.ครับ